Rolling Pony
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำสมาชิกใหม่ของบ้านเรานะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย
อ่า อันนี้คือน้องแมว
ใช่ค่ะ ชื่อเด็กหญิงแฮปปี้นะคะ เป็นแมวสามสี
อ่า มีสีอะไรบ้างครับผม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอ่ะ
เออน้องร้องอ่าสวัสดีครับน้องแฮปปี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ แฮปปี้เอง
อันนี้น้องเป็นพันธุ์อะไรนะ
คนขายนะคะบอกว่าน้องเนี่ยเป็นสก็อตติชโฟลด์แต่ว่าจากหลายๆคนที่ดูแล้วบอกว่า
อ่า
เอ๊ะทำไมน้องไม่ค่อยเหมือนน้องเหมือนแมวหลวงพ่อเลยอะนะคะ
เออ
ต้องบอกก่อนว่าเราอะได้น้องมาในราคารัฐบาลเนาะ น้องเป็น
ราคารัฐบาล
คือโรงเรียนรัฐบาล ราคาโรงเรียนรัฐบาลก็คือ
อ่า
น้องอะเป็นแมวเกรดเลี้ยงเล่นอะนะคะ ไม่ได้เป็นแมวแบบว่าที่แบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ประกวดหรืออะไรก็แล้วแต่
อ่า
แต่ว่าทีเนี้ยเราอะก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าน้องอะเป็นพันธุ์แท้ไหมเป็นคือทางคนขายอะเขาบอกว่าพ่อแม่น้องเป็นสกอตติชแต่ว่าดูจากลักษณะน้องอะดูตัวเล็กๆผอมๆนะคะก็จะเหมือนอาจจะผสมนะคะ
อืม
ก็ต้องรอดูตอนโตอืมเพราะว่า
เออ
เราอะซื้อน้องมาเหมือนประมาณว่าเขาเลี้ยงแมวแล้วเขาขายลูกเขาไม่ได้ทำเป็นฟาร์มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีใบรับรองอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันอีกทีว่าโตไปจะเป็นแมวหลวงพ่อหรือว่าเป็นสกอตติชค่ะ แต่ว่าคือเห็นรูปน้องแล้วก็ถูกชะตานะคะ จริงๆตอนแรกอะจะได้น้องอีกตัวหนึ่งมา เราไปจองน้องอีกฟาร์มหนึ่งนะ แต่ทีเนี้ยตอนแรกอะเขาบอกว่าน้องเป็นผู้หญิง แล้วพอใกล้ถึงวันรับน้องอะปรากฏว่าน้องมีไข่น้องเป็นผู้ชายนะคะ เราก็เลยไม่รับน้องมา เพราะว่าใจจริงอะเราอยากได้ลูกสาวนะคะ เราก็เลยมาเจอน้องนี่แทน ด้วยความที่น้องตัวนั้นอะอยู่ไกลด้วย อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบเดินทางลำบากใช่ไหมพอทีเนี้ยน้องไม่ได้เป็นเด็กผู้หญิงแล้วเราก็เลยคิดว่าเออถ้าเราอยากหาน้องตัวใหม่เราก็อยากหาที่ได้ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้มาเจอน้องแฮปปี้นะคะ น้องอยู่โคราชเนาะแล้วเขาก็มาส่งน้องให้นะคะ เราไม่ได้ต้องไปรับน้องเองเนาะก็มีค่าส่งบวกเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ
อย่างแมวพันธุ์เนี้ยนะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่
ราคาเริ่มต้นอะแบบโรงเรียนรัฐบาลอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย
อืม
ถึง หมื่นห้าค่ะ แล้วก็ถ้าเอกชนก็ประมาณหมื่นห้าอัพไปจนถึงสองสามหมื่นก็ได้ค่ะ
อ่า
แต่ว่าสกอตติชมีสามแบบด้วยซ้ำจะมีหูพับสนิท หูพับดีด แล้วก็หูตั้งนะคะ ซึ่งวิธีการผสมพันธุ์เขาก็ให้เอาพับกับตั้งผสมกัน หรือตั้งกับพับดีดนะคะ เขาไม่ให้เอาหูพับกับหูพับผสม เพราะว่าลูกอาจจะพิการ เพราะว่าทั้งสองตัวมียีนด้อย
อืม
เพราะฉะนั้นในหนึ่งคอกของลูกสกอตติชอ่ะมันก็จะมีทั้งเด็กหูพับแล้วก็เด็กหูตั้งนะคะ แต่ว่าต้องดูที่โครงหน้า ถ้าเกิดเขาโตเต็มวัยอ่ะ หน้าเขาจะกลม แต่นี่ออกจะแหลมๆนิดนึงก็เลยต้องรอดู
อืมอาจจะเป็นแมวบ้าน
อาจจะ
เป็นแมวหลวงตาแถวนี้ก็ได้
ผสม อาจจะแม่สกอตแล้วแบบแม่หนีออกจากบ้านไปมีแฟนเป็นหนุ่มไทยบ้านหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจค่ะ ต้องรอดูน้องตอนโตแต่ว่าเราอะเลือกน้องเพราะว่าเราชอบสีสีน้องน่ารัก
โอเค ตอนนี้ผ่านมากี่วันละ
รับน้องมาได้วันที่สามไหม
วันที่สามเข้าวันที่สี่ประมาณนี้เนาะ
เออใช่ เพราะว่า
อ่า
วันแรกๆก็จริงๆเราก่อนที่เราจะรับน้องมาเราก็อ่านรีวิวมาเยอะมากว่าแบบเออรับแมวมาจะต้องประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแต่ละคนก็จะมาคอมเมนต์ไว้แบบประมาณว่าวันสองวันแรกอะแมวจะไม่ออกมา แมวจะเข้าใต้เตียงใต้ตู้อะไรต่างๆ เพราะว่าเขาแปลกที่เขากลัวเขาไม่กล้าอะไรแบบเนี้ยนะคะ ประมาณสองวันถึงจะออกมาได้ แต่สำหรับแฮปปี้อะแฮปปี้เนี่ยไม่กลัวขนาดนั้นก็คือออกมาวิ่งเล่นอะไรอยู่แต่ว่าก็จะเวลาเราเดินเสียงดังหรือว่าได้ยินเสียงอะไรเขาจะตกใจง่ายเขาจะวิ่งหลบแต่ว่าเขาก็ออกมาเล่นอยู่ไม่ได้ขี้กลัวมาก แล้วก็มาวันแรกๆมีอาการท้องเสียค่ะเหมือนกับว่าเราเปลี่ยนอาหารเราผสมกับอาหารเก่าให้อยู่แต่ว่าเขาก็มีถ่ายเหลวนิดหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะตอนนี้ก็เริ่มคุ้นเคยกันแล้วไม่กลัวเราแล้ว
อืมเหมือนคนมาเล่นได้แล้วเนาะคือ
วันแรกๆคือพอเราจะจับเขาจะแบบหมอบเขาจะแบบไม่ค่อยกล้าให้เราจับเหมือนแบบยังไม่ไว้ใจแต่วันนี้ก็คือจับอะไรได้ปกติเขาก็ไม่กลัวอะไรแล้วค่ะอืม
อ่า อ่าก็คือมีคนแปลกหน้ามาเล่นก็ปกตินะ
อืมอุ้มเล่นได้อะไรได้
แต่ว่าตัวแมวตัวนี้ก็คือเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนาะ
ใช่เนี่ยอันนี้คือน้องอ่ะอายุสองเดือนแล้วแต่ว่าทางคนขายอ่ะเขายังไม่ได้ทำวัคซีนให้น้องแล้วทีเนี้ยพอเรารับน้องมาเราก็ยังไม่สามารถทำวัคซีนให้น้องได้เลยเพราะว่าคุณหมอเขาบอกว่าต้องให้น้องคุ้นเคยกับบ้านใหม่ก่อนประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะแล้วก็คุณหมอนัดวันที่สิบเอ็ดสิงหาให้น้องไปทำวัคซีนจริงๆเรามีน้องหมาอยู่แล้วสองตัวก็คือชื่อลุกกับคุกกี้เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นเนาะถ้าเกิดติดตามเราอยู่นะคะ
อ่าเคยมีคลิปเลี้ยงหมา
ซึ่งเป็นลุกอ่ะใช่มีคลิประหว่างเจ้าของกับขนมจะเลือกอะไรตอนนั้นถ่ายลุกแล้วก็คุกกี้เนี่ยเราถ่ายแค่ประมาณคลิปหนึ่งมั้งตอนน้องมาใหม่ๆตัวเล็กๆอะค่ะซึ่งตอนนี้โตเป็นสาวเป็นหนุ่มกันหมดแล้วแล้วทีเนี้ยคือคุณพ่อคุณแม่ของเราอะแต่ก่อนอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วทีเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ย้ายไปบ้านหลังใหม่แล้วก็พาเด็กๆทั้งสองตัวไปอยู่ด้วยหมดเลยแล้วทีเนี้ยเราสองคนอ่ะอาจจะเป็นเราคนเดียวก็ได้รู้สึกว่าเราเหงาเหงาเปลี่ยวๆ
อ่าอยากเลี้ยงแมวอยากเลี้ยงอะไร
ไม่มีอะไรเล่นไม่มีแบบเพื่อนแบบเหมือนต้องการอะไรมาอีกสักตัวนึงมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยอยู่กันสองคนมันเงียบๆทีเนี้ยก็เลยเลือกรับเลี้ยงแมวเพราะว่าพอเรา เช้าต้องไปทำงานแล้วก็อาจจะกลับมาเย็นอะถ้าเป็นน้องหมาเรากลัวว่าเขาจะเหงา แต่พอเป็นแมวอะเขานอนเยอะ ส่วนมากเขาก็จะนอน เวลาส่วนใหญ่เขาจะนอน แล้วก็ค่อยมาเล่นกับเขาตอนที่เรากลับมา อย่างวันนี้เราอยู่บ้านทั้งวันเนาะ เป็นวันหยุดของเรา เล่นกันแป๊บนึงแล้วก็หลับยาว ก็อาจจะตื่นมาเล่นอีกอะไรอย่างเงี้ย ถึงเราไปทำงานเขาก็ไม่เหงา เดี๋ยวเรากลับมาก็เล่นกับเขาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นหมามันต้องเหมือนกับเขาอยากอยู่กับเราตลอดเวลา เวลาเราไม่อยู่เขาจะเศร้าเกิน แต่พอเป็นแมวปุ๊บเขาเป็นแบบเหมือนสัตว์สันโดษอะเนาะ ไม่ได้ต้องการอยู่กับเจ้าของตลอดเวลา ไม่รู้ว่าสำหรับแมวตัวอื่นเป็นไหมนะ แต่ว่าเท่าที่เราอ่านมาก็น่าจะประมาณนี้ อืม ก็เลยเลือกเป็นแมว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องอาบน้ำให้บ่อย เพราะว่าแมวเป็นสัตว์สะอาดเนาะ เขาชอบเลียตกแต่งตัวเองอะไรทุกอย่างอยู่แล้ว แล้วก็ขับถ่ายเป็นที่ด้วยนะคะ ก็คือมีกระบะทรายให้น้องเนาะ ก็สามารถแบบเข้าไปฉี่เข้าไปอึในกระบะทรายแล้วเราก็ค่อยตักไปทิ้ง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวสมาชิกใหม่ของบ้านเรานะคะ เด็กหญิงแฮปปี้มาโชว์ตัว นี่ค่ะ เด็กหญิงแฮปปี้นะคะ โอ้ยโอ้ยรู้เจ็บไหมลูก โดนอันนี้กระแทกเนาะ อ่ะ ก็จะโซนๆหน่อยนะ เป็นเด็กอยู่นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากเลี้ยงแมวนะคะ ก็จริงๆอ่ะก็ควรเลี้ยงในเป็นแบบระบบปิดดีกว่า ระบบปิดก็คือให้เขาอยู่แต่ในบ้านนะคะ ไม่ปล่อยไป เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยไปอ่ะ เราไปเจอแมวตัวอื่น เราก็ไม่รู้ว่าแมวมีโรคอะไรไหม แล้วก็ข้างนอกมันก็สกปรกอะไรเงี้ยค่ะ อาจที่จะนำโรคมาติดเราได้ ทั้งที่ดีการเลี้ยงสัตว์อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมาจะเป็นแมวเราว่าถ้าเลี้ยงระบบปิดดีที่สุด อาจจะพาออกไปเล่นบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ควรอยู่ในสายตาเราตลอดเวลา ไม่ควรแบบปล่อยให้เขาออกไปข้างนอกเอง เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนมีคำถามสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาข้างใต้ได้เลย หรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับทริคการเลี้ยงแมว พิมพ์คอมเมนต์ตอบกันมาได้ข้างล่างเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ